สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 159 นะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คุณหมอก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับกล้องหรือว่าการถ่ายภาพด้วยกล้องถ่ายรูปเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเรามีกล้องมาเราก็ตั้งหมุนไปที่อัตโนมัตินะครับ หรือออโต้นะครับ แล้วเราก็ถ่ายถ่ายถ่ายไปนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้มีมุมมองอย่างอื่นในการถ่ายภาพนะครับ เมื่อวันหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากถ่ายภาพได้สวยเหมือนกับที่พวกช่างภาพเขาถ่ายกันนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนรู้นะครับ ว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละส่วนประกอบเนี่ยหรือว่าแต่ละปุ่มของมันที่เขาให้มาบนกล้องเนี่ยมันทำงานยังไง เราจะต้องตั้งค่ามันแบบไหน เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะได้ภาพที่สวย แล้วก็เหมือนกับภาพที่เราต้องการนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคุณหมอก็เลยมีความรู้สึกว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยนะครับมันเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่เราจะสามารถนำมาเรียนรู้ เพื่อเปรียบเทียบกับแนวคิดในการทำธุรกิจเอมตาของเราได้นั่นเองนะครับซึ่งมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันที่1ส่วนประกอบของกล้องนะครับที่มีความสำคัญอันหนึ่งเลยที่จะขาดไม่ได้ก็คือเลนส์กล้องนั่นเองนะครับเลนส์เนี่ยนะครับในความหมายตรงนี้เนี่ยคุณหมอเปรียบมันเหมือนกับมุมมองหรือทัศนคตินะครับเมื่อเราจะถ่ายภาพเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมองภาพนั้นเนี่ยผ่านเลนส์นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นอะไรนะครับเราก็จะได้สิ่งนั้นกล้องจะถ่ายภาพได้ดีหรือเปล่านะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเลนส์ที่เราใช้นะครับถ้าเลนส์มันสกปรกหรือว่าเลนส์เนี่ยใช้งานแบบผิดประเภทนะครับเราก็อาจจะได้ภาพที่ไม่ได้ชัดเจนได้ภาพที่อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนอย่างที่เราต้องการหรือว่าภาพเนี่ยมันอาจจะบิดเบือนไปจากความเป็นจริงนั่นเองเช่นเดียวกันนะครับ กับการทำธุรกิจเอมตาของเรานะครับถ้าวันนี้นะครับเรามองโลกในแง่บวกมองโลกในแง่ดีเราก็จะมองเห็นซึ่งโอกาสถ้าเราถ่ายภาพหรือว่าเรา เปรียบเทียบกับการสร้างธุรกิจเอมตาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับ มีการสร้างธุรกิจเอมตาที่ชัดเจนแล้วก็ได้ธุรกิจเอมตาที่เรียกได้ว่าสวยงามนั่นเองเลนส์ถ่ายภาพเนี่ยนะครับมันจึงเปรียบเสมือนกับเลนส์ชีวิตของเรานะครับมันคือมุมมองทัศนคติถ้าเรามองทุกอย่างเป็นอุปสรรค เราก็จะมองไม่เห็นซึ่งโอกาสใดๆเลยแต่ถ้าวันนี้เนี่ยเรามองว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเข้ามาในชีวิตของเรามันอาจจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆนะครับ เรามองให้มันเป็นบทเรียนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยแก้ไขหรือว่าเราจะมองความล้มเหลวนะครับให้มันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวไปไกลมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองในธุรกิจเอมตาเนี่ยทัศนคติบวกก็คือพื้นฐานที่สำคัญที่ทุกคนต้องมีเลยนะครับเพราะว่าการมองโลกในมุมที่ใช่เนี่ยมันก็จะนำเราเนี่ยนะครับไปสู่กระบวนการการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับและสื่อสารแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆต่อไปได้อีกด้วยวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราจะเริ่มต้นในธุรกิจเอมตาเราก็จะต้องเริ่มต้นจากการมีทัศนคติที่ดีมีมุมมองที่ถูกต้องต่อการทำธุรกิจเอมตาเริ่มต้นด้วยเลนส์ชีวิตที่ถูกต้อง และชัดเจน เราก็จะสามารถสร้างความสำเร็จในธุรกิจเอมตาได้อย่างแน่นอน ส่วนประกอบที่2นะครับก็คือโฟกัสนั่นเอง โฟกัสของกล้องเนี่ยนะครับในความหมายของคุณหมอเลยก็คือเปรียบเทียบว่ามันคือเป้าหมายหรือความชัดเจน ถ้าเราไม่รู้นะครับว่าเราจะถ่ายอะไร เราก็จะได้แค่ภาพที่อาจจะเป็นแบบเรียกว่ามั่วๆไปหรือว่าเบลอๆนะครับ แต่กล้องถ่ายภาพเนี่ยนะครับมันจะชัดหรือเปล่าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจุดโฟกัส ถ้าเราโฟกัสผิดจุดภาพที่ได้ก็จะเบลอ ไม่สามารถนำมาใช้งานได้ เปรียบเหมือนกับการทำธุรกิจเอมตา ถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับหลงทางได้ง่าย เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดให้เราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราต้องรู้ว่าเราทำธุรกิจเอมตาไปเพื่ออะไร เราอยากได้อะไร เช่นเราอยากจะได้รายได้เสริม เราอยากได้อิสรภาพทางด้านเวลา เราอยากได้คุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต เราอยากได้มีโอกาสท่องเที่ยวไปในต่างประเทศกับธุรกิจเอมตา หรือว่าเราจะได้มีโอกาสนะครับช่วยเหลือผู้คนให้ผู้คนเนี่ยสามารถเติมเต็มความฝันจากความสำเร็จในธุรกิจเอมตา สิ่งเหล่านี้เราจะต้องมีความชัดเจน ดังนั้นเนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จจึงมักจะเป็นคนที่มีภาพที่อยู่ในหัวของเขาเนี่ยชัดเจนมากๆตั้งแต่แรกเลย ว่าเขาเนี่ยโฟกัสไปที่เป้าหมายไม่วอกแวก เดินหน้าลงมือทำตามเป้าหมายรายวันเป้าหมายรายสัปดาห์เป้าหมายรายเดือนด้วยทิศทางที่ถูกต้องเขาก็จะสามารถประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้นะครับส่วนประกอบอันที่3ของกล้องก็คือชัตเตอร์ชัตเตอร์เนี่ยนะครับก็คือปุ่มที่มันสำหรับกดไว้ถ่ายภาพเวลาเราจะถ่ายภาพเราก็ต้องกดชัตเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งในการเปรียบเทียบของคุณหมอเนี่ยคุณหมอมองว่าชัตเตอร์มันก็คือการลงมือทำนั่นเองไม่มีภาพไหนนะครับที่จะเกิดขึ้นมาได้เลยถ้าเราไม่กดชัตเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ากล้องเนี่ยนะครับมันจะมีคุณภาพดีขนาดไหนถ้าเราไม่กดชัตเตอร์มันก็จะไม่มีภาพที่จะถูกบันทึกออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบกับการทำธุรกิจเอมตาเนี่ยนะครับไม่ว่าเราเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่รักการเรียนรู้เยอะขนาดไหนเข้ารอบการเรียนรู้มาทุกๆรอบเลยอ่านหนังสือมาก็เยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าเราเนี่ยนะครับไม่ลงมือทำอย่างจริงจังไม่ออกไปเจอผู้บริโภครายใหม่ๆไม่ออกไปทำงานกับทีมงานไม่เคยติดตามผู้บริโภคในทีมงานของเราเลยไม่เคยติดตามทีมงานที่มีความฝันมีเป้าหมายเราก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ของความสำเร็จเราก็จะไม่ได้รับผลลัพธ์ของความสำเร็จที่เราตั้งใจเอาไว้ ผลลัพธ์เหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เลยการทำธุรกิจเอมตาจึงเน้นเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือการลงมือทำทันทีซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเช่นทดลองแนะนำสินค้าให้เพื่อนใหม่หรือว่าแชร์โพสต์ครั้งแรกใน Facebook นะเพราะนั่นคือเปรียบเสมือนกับการกดชัตเตอร์ครั้งแรกของเรา การลงมือทำครั้งแรกสำคัญที่สุด เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความกล้าที่จะลงมือทำ เราจะต้องฝึกฝนตัวเองจนเป็นนิสัยให้เป็นคนที่ ลงมือทำทันที ไม่ต้องรอความพร้อม เพราะว่าการลงมือทำคือจุดเริ่มต้นของผลลัพธ์ในทุกๆเนื้องานพื้นฐานในธุรกิจเอมตา วันนี้เนี่ยต้องถามตัวเราเองนะครับ ว่าเรา ทำธุรกิจเอมตา เราเนี่ยกดชัตเตอร์บ่อยแค่ไหน ข้อ 4 นะครับ ISO นะครับ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ISO มันคืออะไรนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราเนี่ยใช้กล้องจากมือถือในปัจจุบันเนี่ย เราก็อาจจะเห็นอยู่นะครับว่ามันสามารถมีการเปิดปรับรับแสงนะครับ ให้สว่างขึ้นหรือว่าให้แสงลดน้อยลง อันนั้นแหละครับคือ ISO ก็คือแสงนั่นเอง ซึ่งในการเปรียบเทียบของคุณหมอเนี่ย คุณหมอเปรียบเทียบ ISO หรือแสงหรือเรียกว่า Lighting เนี่ยนะครับ ก็คือการปรับตัวตามสภาพสิ่งแวดล้อม กล้องที่ดีเนี่ยนะครับคือกล้องที่จะต้องมีความสามารถนะครับในการถ่ายภาพได้ในทุกสภาพแสง ไม่ว่าแสงนั้นเนี่ยมันจะมากหรือน้อยก็ตาม นักธุรกิจเอมสตาร์ที่เก่งเนี่ยก็คือคนที่สามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์นั่นเอง เวลาที่เราถ่ายภาพในที่มืดหรือแสงน้อยๆเนี่ยเราก็จะต้องปรับให้ ISO เนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าถ้าเราเนี่ยถ่ายภาพที่แจ้งนะครับ เราก็จะต้องลดแสงจากกล้องลงหรือว่าลด ISO ลงเพื่อไม่ให้ภาพเนี่ยมันสว่างจนเกินไปนั่นเอง นั่นก็คือการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมนะครับ เปรียบเทียบกับการทำธุรกิจเอมตาเนี่ยสถานะองค์กรของธุรกิจเอมตาของเราแต่ละคนเนี่ยย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางช่วงยอดธุรกิจของเราก็เติบโตขึ้น แต่บางช่วงเราก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีช่วงที่ยอดธุรกิจของเราเนี่ยตกลงหรือว่าลดลงนะเรียกได้ว่าธุรกิจอ่ะมันก็มีขึ้นมีลงตามธรรมชาตินะครับ เราก็จะต้องรู้จักนะครับที่จะยืดหยุ่นแล้วก็เรียนรู้ให้เร็วนะครับว่าตอนนี้องค์กรของเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เราจะต้องปรับตัวอย่างไร เพื่อให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในองค์กรของเรานะครับ เช่น เราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิสัยในการพูดคุยนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีการพูด ปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารกับผู้คนในองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารเรื่องราวที่สร้างกำลังใจให้กับทีมงาน ไม่อิจฉาไม่นินทา ใส่ความคิดลบๆสู่ทีมงานขององค์กรของเรานะครับ เพราะการสื่อสารในแง่ลบเนี่ยมันก็จะมีผลที่จะทำให้ยอดธุรกิจในองค์กรของเราเนี่ยลดลงได้เช่นเดียวกัน เราอาจจะต้องปรับการทำงานเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะดูแลองค์กรให้มีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจ มีพลัง มีเป้าหมายในการที่จะสร้างความสำเร็จต่อไปนั่นเอง ข้อ 5 นะครับ การจัดองค์ประกอบของภาพนะครับ หรือในมุมมองของช่างภาพเขาเรียกว่า composition นะครับ ซึ่งการจัดองค์ประกอบของภาพเนี่ยก็คือทำให้ได้ภาพที่มีความสมดุลแล้วก็สวยงาม ถ้าเปรียบเทียบกับแนวคิดในธุรกิจเอมตาก็คือในเรื่องของการวางแผนธุรกิจนั่นเอง ภาพที่ดีเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการกดมั่วๆนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจากการจัดวางองค์ประกอบของภาพเนี่ยนะครับได้อย่างลงตัวนั่นเอง กล้องจะไม่สามารถถ่ายภาพได้สวยงามนะครับถ้าเราเนี่ยจัดวางภาพหรือจัดวางวัตถุนะครับที่เราต้องการจะถ่ายได้ไม่ดีเช่นถ่ายภาพคนแต่ว่าส่วนของศีรษะเนี่ยอาจจะถูกตัดขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ่ายภาพคนแต่ว่าไม่มีจุดที่จะดึงดูดสายตานะครับทุกจุดดูเด่นไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ่ายภาพวิวนะครับแต่ไม่มีจุดนำสายตาเป็นต้นนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราได้ภาพที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นเอง การทำธุรกิจเอมตาก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะต้องมีการวางแผนการทำงานที่ชัดเจนนะครับเช่น เราจะต้องวางแผนว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องทำงานอะไรบ้างการวางแผนการทำงานกับทีมงานเป็นแบบไหนการบริหารจัดการเวลาที่เหมาะสมเป็นยังไงนะครับวางแผนการติดตามทีมงานเนี่ยอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับการวางแผนสอนงานให้กับทีมงาน downline การจัดระบบ training การจัดระบบรอบประชุมออนไลน์ของกลุ่มไม่ว่าจะเป็น House Meeting ออนไลน์ Center Meeting ออนไลน์หรือรวมไปจนถึงรอบผู้นำออนไลน์สิ่งเหล่านี้คือการพัฒนาทีมงานของเราเนี่ยให้เก่งขึ้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการที่เราเนี่ยวางแผนในการทำงานในองค์กรของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการทำธุรกิจที่ดีก็เปรียบเสมือนกับการจัดองค์ประกอบของภาพที่สวยงามนั่นเอง ข้อที่6นะครับก็คือการรีวิวภาพหรือบางทีเราก็เรียกมันว่า preview นะครับก็คือถ่ายรูปแล้วเนี่ยนะครับเราก็เปิดดูว่าไอ้รูปที่เราเพิ่งถ่ายไปเนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับในธุรกิจเอมตาคุณหมอก็เปรียบว่ามันก็คือการประเมินและปรับปรุงนั่นเองไม่มีใครนะครับที่จะถ่ายภาพครั้งแรกเนี่ยแล้วออกมาได้ดีนะครับแต่ว่าคนที่เขาเก่งเนี่ยก็คือคนที่เขากล้าที่จะดูผลลัพธ์ของตัวเองแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่ถ่ายภาพเสร็จแล้วเนี่ยพวกช่างภาพมืออาชีพเขาก็จะดูภาพทันทีเลยถ้ามันมืดไปเบลอไปหรือไม่เหมาะสมไม่สวยงามแบบที่เขาต้องการเขาก็จะต้องปรับค่าแล้วก็อาจจะต้องถ่ายใหม่นั่นเองนะครับ ในการทำธุรกิจเอมตาก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องประเมินผลของการทำงานของเราอยู่เสมอนะครับเช่นสัปดาห์นี้ยอดธุรกิจของเราเป็นยังไงแล้วนะครับแล้วถ้ายอดธุรกิจมันไม่ดีแบบที่เราต้องการไม่เป็นไปตามเป้าหมายเราก็ต้องประเมินดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเราอาจจะต้องไปดูว่าผู้บริโภคของเราใช้สินค้าแล้วเนี่ยเขาชอบหรือเปล่าผลลัพธ์จากการใช้สินค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วมันยังมีสินค้าอะไรอีกนะที่เราจะสามารถแนะนำเพิ่มเติมให้เขาได้ลองใช้อีกนะครับหรือว่าเราอาจจะต้องดูว่าทีมงานของเราเนี่ยลงมือทำแล้วมีอะไรที่เราจะต้องช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมเขามีแรงบันดาลใจในการพิชิตเป้าหมายหรือเปล่าสายสัมพันธ์ในทีมของเราเนี่ยดีหรือเปล่าถ้าสายสัมพันธ์ในทีมไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ามันเกิดจากอะไรเพราะบางครั้งเนี่ยตัวเราเองก็อาจจะเป็นต้นเหตุของการทำลายสายสัมพันธ์ในทีมก็เป็นได้และบางครั้งมันก็เกิดขึ้นโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะครับ การประเมินแบบจริงใจการประเมินแบบยอมรับความจริงไม่หลอกตัวเราเองมันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถมองเห็นนะครับสิ่งที่เราจะต้องนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาต่อไปเมื่อเราถ่ายภาพเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูผลลัพธ์ของภาพนั้นว่าเป็นยังไงเพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงถ้าเราไม่ดูเราไม่รีวิวภาพนะครับที่ถ่ายออกมาว่ามันเป็นแบบไหนเราก็อาจจะพลาดโอกาสนะครับในการที่จะพัฒนาตัวเราเองให้เก่งขึ้นในการทำธุรกิจเอมตาก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะต้องประเมินตัวเราเองประเมินองค์กรของเราประเมินผลการทำงานของเราผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจากการทำงานอยู่เสมอๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขพัฒนา ทักษะของเราเนี่ย ให้เก่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองจะเห็นได้ว่านะครับส่วนประกอบของกล้องต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาให้เรามาเนี่ยอาจจะยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมายหลายจุดเลยทีเดียวนะครับที่จะถูกนำมาใช้เพื่อทำให้ภาพที่เราถ่ายออกมานั้นเนี่ยเป็นภาพที่สวยงามเป็นภาพที่มันเหมาะสมเป็นภาพที่มันลงตัวเป็นภาพที่ใครๆเห็นแล้วเนี่ยนะครับก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้เราถ่ายภาพให้กับเขานะครับเช่นเดียวกันนะครับกับการทำธุรกิจเอมตาถ้าเราทำธุรกิจเอมตาบนแนวทางที่ถูกต้องทำธุรกิจเอมตา แล้วทำให้องค์กรของเราเนี่ยเติบโตอย่างสวยงามชัดเจนเมื่อใครเห็นเขาก็อยากที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเขาก็อยากที่จะเข้ามาจับมือสร้างความสำเร็จไปกับเราด้วยซึ่งคุณหมอเชื่อนะครับว่าถ้าทุกคนเข้าใจแนวคิดมุมมองที่เราได้เรียนรู้จากกล้องถ่ายรูปทั้ง6ประการนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถนำไปคิดแล้วก็ปรับปรุงต่อไปเพื่อทำให้เราดูแลองค์กรของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำพาทีมงานของเราเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายนั่นเองเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนสวัสดีครับ